สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์ Probit นะครับ หรือ Probit Regression คลิปนี้เป็นการใช้โปรแกรม R นะครับ ก้าวที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับท่านใดที่สนใจ เนื้อหาเกี่ยวข้องกับโปรแกรม R นะครับ เราก็มีคลิปนะครับที่พูดถึงการวิเคราะห์ สถิตินะครับ ในโปรแกรม R นะครับมาทั้งหมด ยี่สิบหก คลิปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เนื้อหาเกี่ยวข้องกับ Probit Regression สำหรับ Probit Regression นั้นเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของการเกิดเหตุการณ์ขึ้น สอง เหตุการณ์ครับโมเดลมีตัวแปรตามมี สอง ค่าหรือที่เรียกว่าเป็น Dichotomous Probit นั้นมีลักษณะคล้ายกับ Logit นะครับ แต่แตกต่างกันในทางทฤษฎีนะครับ เพราะว่าใน Logit นั้นนะครับใช้ Logit Link Function ส่วน Probit นั้นใช้ Inverse Normal Distribution Link Function นะครับ ส่วนเราจะนิยมใช้ตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ใช้นะครับตัว Probit Regression เองก็ถือเป็นสถิติตัวหนึ่งในตระกูล Regression นะครับ สำหรับ Probit นั้นในภาษาไทยนี่เรียกกันหลายตัวนะครับ อาจจะสะกดที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะมีตัวเดียวกันก็คือตัว Probit นะครับสำหรับข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบนี้นะครับ เป็นข้อมูลการได้เข้าศึกษาต่อนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ก็คือได้เรียนนะครับ ศูนย์ ก็คือไม่ได้เรียนนะครับ ตัวอย่างที่ใช้ในการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ เป็นผู้สมัคร สี่ร้อย คนนะครับ ตัวแปรอิสระประกอบด้วยตัว คะแนนสอบนะครับ แล้วก็ตัว จี พี เอ แล้วก็ตัวสถาบันการศึกษานะครับ ตัว ข้อมูลนะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาดังต่อไปนี้นะครับ ตัว admit นี่เป็นตัวแปรตามนะครับ หนึ่ง คือได้เรียน ศูนย์ คือไม่ได้เรียน จี อาร์ อี ก็คือคะแนนสอบนะครับ ส่วนตัว จี พี เอ นั้นนะครับเป็นเกรดเฉลี่ยนะครับ ส่วน rank ก็คือเป็นอันดับของมหาลัยครับ หนึ่งก็คือมหาลัยในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ สอง ก็คือมหาลัยในกลุ่มที่สอง สาม คือมหาลัยในกลุ่มที่สาม และ สี่ ก็คือมหาลัยในกลุ่มที่สี่นะครับ สำหรับตัวคำสั่งในการ run Probit นะครับของโปรแกรม R ก็มีตัวอย่างคร่าวๆแบบนี้นะครับ ท่านจะต้องติดตั้งตัว สอง โปรแกรมครับ ตัวแพ็ค ติดตั้ง สอง แพ็กเกจก็คือตัว เอ โอ ดี กับตัว จี จี พี จี จี plot สอง นะครับ สำหรับคำสั่งที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูผลการวิเคราะห์นะครับ ตัวแรกจะต้องทำการนะครับเปลี่ยนตัวแปรอันดับให้เป็น factor ก่อนนะครับ ตัว rank นะครับของตัวมหาลัยนะครับ แทนด้วยตัวเลข ดังนั้นตัว ค่านะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวแปรค่าต่อเนื่องหรือตัวแปรอันดับ จะต้องกำหนดให้เป็นอันตัวแปร factor นะครับของมหาลัยก่อนนะครับ จากรูปร่างหน้าตาของข้อมูลก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ค่า ตัว admit นั้น มันเป็น dichotomous ก็จะมีค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ตัว จี อาร์ อี นั้นค่าต่ำสุดก็คือ สองร้อย ยี่สิบ นะครับ สูงสุดก็คือ แปดร้อย นะครับ ส่วน จี พี เอ นั้นนะครับ ก็จะมีต่ำสุดก็คือ สองจุดสองหก นะครับ สูงสุดก็คือ สี่ เต็มนะครับ rank ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ rank ที่หนึ่งครับมหาลัยในกลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือ หกสิบเอ็ดละหกสิบเอ็ด รายนะครับ ก็คือผู้สมัครนะครับ อยู่ในมหาลัย อันดับที่ สอง ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย มหาลัยอันดับที่ สาม ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย และก็มหาวิทยาลัยในอันดับที่ สี่ ก็คือ หกสิบเจ็ด รายนะครับ สำหรับข้อมูลในการทดสอบ Probit นั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูตารางความถี่เขาก่อนนะครับ ดูการกระจายตัวของข้อมูลตัวแปรตามนะครับ หนึ่ง คือได้เรียนนะครับ ศูนย์ ก็คือไม่ได้เรียนนะครับ ได้เรียนอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้สมัครทั้งหมด สี่ร้อย คนนะครับ ก็ได้เรียนอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะถ้าเกิดมาดูตารางไขว้ครับ ตารางไขว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ก็คืออันดับของมหาลัยครับ ส่วน ศูนย์ กับ หนึ่ง ก็คือการได้เรียนกับไม่ได้เรียนนะครับ จะเห็นว่า ในมหาลัยนะครับ ที่ได้เรียนนะครับ ก็มีความสัมพันธ์กับ อันดับมหาลัยนะครับ เมื่อทดสอบ chi-square ก็ significant หมายความว่านะครับ สัดส่วนของผู้ได้เรียนกับไม่เรียนนะครับ เมื่อเทียบกันนะครับราย อันดับของมหาลัยก็จะมีความสัมพันธ์กันครับ ทีนี้มา ถึงการรันด้วย Probit นะครับ Probit ใช้คำสั่ง จี แอล เอ็ม นะครับตามด้วยตัวแปร ตามแล้วก็ตัวแปรอิสระนะครับ ตัว ฟังก์ชันที่ใช้นะครับก็จะเป็น binomial link link probit นะครับ แล้วก็ระบุข้อมูลนะครับ สำหรับค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้นะครับ จะเห็นว่า ตัว จี อาร์ อี ก็ sig จี พี เอ ก็ sig นะครับ แล้วก็ rank หนึ่ง สอง สามอ่าสอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น กลุ่มอันดับของมหาลัยนะครับ โดยมี reference เป็น rank ที่ หนึ่ง นะครับ ก็ significant เช่นเดียวกันนะครับสำหรับช่วงความเชื่อมั่นนะครับของค่าสัมประสิทธิ์นะครับ ก็จะมีการทดสอบให้นะครับใช้ confin นะครับ แล้วก็ตามด้วยโมเดลนะครับ ซึ่งผลการทดสอบก็จะเห็นว่านะครับ lower bound กับ upper bound นั้นนะครับอยู่ใน ก ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เป็นลบก็จะเป็นลบอยู่นะครับ บวกก็ยังเป็นบวกอยู่ ก็แสดงว่านะครับ ยืนยันได้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้นั้นนะครับ มีความถูกต้องนะครับ น่าเชื่อถือ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นเมื่อท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว คำสั่งที่เราจะใช้นะครับก็คือ package นะครับ เอ โอ ดี กับ จี จี plot นะครับสอง เมื่อท่านติดตั้งโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็เรียก library นะครับ สำหรับตัว ต่อมานะครับที่ท่านจะต้องทำการ กำหนดก็คือการ เปลี่ยนจากตัวแปรนะครับ ที่เป็นตัว นะครับ อันนี้ใช้ข้อมูลตัว G ตัวนี้นะครับ ดี เอ ที บี นะครับเป็น Data นะครับก็คือข้อมูลนะครับมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับอาจจะเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวเลขนะครับดังนั้นเราจะต้องมาระบุนะครับให้เป็นกลุ่มก่อนนะครับเป็น factor นะครับ ซึ่ง เมื่อกำหนดระบุแล้วนะครับ เราจะต้องทำการ มาดู summary นะครับตัวนี้จะต้อง รันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาดูผลของ B นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับ มีตัวแปรตามก็คือการได้เรียนกับไม่ได้เรียน จี อาร์ อี จี พี เอ แล้วก็แรงของหน่วยงานมหาลัยนะครับ ทีนี้มาดู cross tab บ้างนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นผลของ cross tab นะครับแล้วก็มาดูค่า chi-square ด้วยนะครับ chi-square นะครับ p-value ได้น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่า significant significant นะครับหมายความว่ามหาวิทยาลัยที่สำเร็จการศึกษามานะครับอันดับมหาลัยที่สำเร็จการศึกษามามีความสัมพันธ์นะครับกับการได้เรียนนะครับและไม่ได้เรียนนะครับของผู้สมัครนะครับ ทีนี้ก็มาสู่การรัน โมเดลของ Probit นะครับ โมเดลของ Probit ก็นะครับเมื่อรันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลดูนะครับ ผลของการรันนะครับตัว Probit นะครับ เราจะพบว่านะครับอันนี้เป็นคำสั่งของ Probit นะครับ เราจะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์นั้น significant นะครับทุกตัวนะครับในตัวแปรกลุ่มก็ significant นะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูตัวนะครับ confidential interval นะครับ อันนี้เป็นผลของ confidence interval นะครับของค่าสัมประสิทธิ์นะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าช่วงความเชื่อมั่นก็อยู่ใน ด้านด้านของมันนะครับ ก็คือว่าไม่คร่อมศูนย์นะครับ อันนี้เป็นลบๆก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นบวกก็ไม่คร่อมศูนย์นะครับ นี่เป็นบวกไม่คร่อมศูนย์ ตัวนี้เป็นลบไม่คร่อมศูนย์เช่นเดียวกัน ก็แสดงว่า สัมประสิทธิ์ที่ได้ก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ตัว Probit Regression นั้นใช้ตัวแปรตามที่มีอยู่ สอง ค่าที่เป็น dichotomous นะครับ ก็คือตัวแปรตามเป็นตัวแปรกลุ่มหรืออันดับนะครับที่เป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ มีลักษณะคล้ายกับ logit นะครับ แต่ว่า Probit นั้นเป็น inverse normal distribution function นะครับ ตัวแปรอิสระนะครับที่มีหลายกลุ่มก็ต้องปรับให้เป็น dummy ถ้าตัวแปรนั้นไม่ significant ก็ลองสลับ reference ดูนะครับ อาจจะทำให้ ตัวแปรนั้น significant ได้ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ